กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม วี พี เจ เค เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว add-on Minecraft ที่ชื่อว่า เออ มันเป็น mod ดาบอันนี้แหละครับ เออ มันมีพลัง energy ด้วยเนาะ กดย่อเพื่อเป็นการเปลี่ยนปืนนะครับ นี่มันก็จะกลายเป็นปืน ถ้าย่ออีกทีก็จะกลายเป็นดาบเนาะ เออ ถ้า ถ้ากด ถ้ากดคลิกที่พื้นนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ถ้ากดรัวๆมันก็จะเปลี่ยนท่านะครับ ก็เอาไปลองเล่นกันได้นะ เชฟนี่มันก็จะเป็นปืนนะทุกคน เดี๋ยวจะยิงยิง นี่ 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 มอดนี้เท่มากเลย โอ้โห มาดูในมุมมองนี้มั้งนะครับ ปูม หืม ไก่ ไม่ใช่ แพะแตก ปูม ปูม ถ่าย ต่อไปก็จะเป็นปืนเนาะ ไม่ใช่ ต่อไปก็จะเป็นดาบนะครับ เห็น เห็นตรงสีฟ้าๆไหม มันก็จะมีการขยับด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน มอดก็จะมีประมาณนี้นะครับ พี่น้อง สำหรับใครที่อยากเล่นมอดนี้นะครับ ก็จะผมจะทิ้งลิงก์ไปด้านล่างเลยนะครับ พี่น้อง บัวนี่ก็เท่ไง อือหือ
สวยจังเลยอ่ะ
มันนี่เลยจ้า ไปนะครับ ก็คลิป คลิปนี้อาจจะสั้นนะ เพราะว่าก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ พี่น้อง
สวยมากเลยอ่ะ
โคตรเท่เลยว่ะ